นมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับปู่ หลังจากปล่อยเลขวิ่งไม่ผมบัดนี้ ปู่จับคู่ให้ผมไปครับ
จับแล้วเรียบร้อย
อ้าวบาทนี้
จับวงมือเจ้านี่ละ
จังใดครับปู่คือคือเห็นมาปู่อ่าสำหรับเลขวิ่งนี่
เจ้า
เจ็ดกับแปดนี่ตัวเลขคงเดิมแต่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนตัวเน้น
อ่าคลิปแรก เลขวิ่งสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
กินกับเจ้าไม่สนดับนี่
ครับ
ปูได้แสดงความชอบไปล่วงหน้าว่า ปูมักแปดมันบ่
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ ปูเลยเอะใจมาเฮ็ดเลขสูตรเลขวิ่งสูตรหนึ่งถึงบ่ได้เฮ็ดมาโดดหลัก
ครับ
บ่ได้ทวน พอมาทวนย้อนหลังไปสองงวดสามงวดปรากฏว่ามันเข้า แล้วก็งวดสุดท้ายเมื่อกี้ที่มันออกไปเนี่ยมันชนกันที่เลขเก่ามันได้เลขเก่าคือกันซึ่งเลขวิ่งงวดที่ผ่านมา ปูได้แปดกับเก้าสองตัวมาตัวเนี่ย
ครับ
แล้วบัดนี้สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนั่นน่ะ บนล่างนั่นน่ะ มันได้มันได้เก้างวดวันก่อนมามันชนกันปูก็เลยมาเอะใจเฮ็ดขึ้นอีก
ครับ
เอางวดที่มันออก อ่าสี่ศูนย์ห้าน่ะมา
ครับ
แล้วก็มาเฮ็ดเบิ่งมันบอกแล้วบัดนี้เอางวดที่มันออกห้า เก้าสี่ว่าหันมาตั้งมันจะสรุปว่า เลขวิ่งตัวเดียวบนล่างปูมีสูตรนี่แหละ
ครับ
มันมาชนกันที่เลขเจ็ด
โอ้
กันเด้แบบนี้เลยเกิดเรื่อง โทรมาหากันเด้
ครับ
เกี่ยวกับเลขวิ่งแต่บ่ได้เปลี่ยนเลขวิ่งสองตัวเด้ทั้งสองตัวยังคงที่อยู่คือเก่าเด้
ครับครับครับปู่
เพียงแค่ปู่กำลังจะบอกว่า จากคลิปแรกปู่ได้บอกว่าชอบส่วนตัว เลขแปดปู่ขอ
ครับ
ปู่ขอเปลี่ยนแปลงในด้านชอบส่วนตัวมาเป็นเจ็ด
โอ้เป็นเจ็ดครับ
คือบอกง่ายๆว่าฟันธง ถ้าหากใครจะวิ่ง บนล่างเม็ดเดียวว่ามาเลยปู่
ครับ
ภายในสองตัวมาตัวนี่
ครับ
วิ่งเจ็ดไปเลย
วิ่งเจ็ดเนาะปู่เนาะ
อ่าบนล่างเด้
ครับ
มันเป็นทั้งบนล่างเนี่ยแต่แต่บ่ได้หมายความว่าแปดจุดบ่มาเนี่ยแต่ว่าปู่ชอบส่วนตัวนะ
ครับผม
เพราะว่ามันชนกันมันชนกันทั้งสองสูตร
โอ้ครับผม
แต่ว่าไอ้เจ็ดนี่เน้นบน
เจ็ดเน้นบน
เน้นหนักบน อ่าเน้นบนแปดเน้นล่างกูนี่แยกให้ปานนี่กูนี่กันนี่
บู๊ยคักละปูคักแล้ว
อ่า อย่าพากันได้สงสัยอาจจะงงเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าการแถลง
ครับ
ชี้แจงมันก็เป็นเป็นหน้าที่ของหลวงหลวงปู่เด้เห็นบ่
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ได้จับคู่ออกมาแล้ว เลขสามตัว มีดังนี้
ครับปู่
ห้าเจ็ดเก้า
ห้า เจ็ด เก้า
เก้าเจ็ดสาม
เก้า เจ็ด สาม
ห้าเจ็ดสาม
ห้า เจ็ด สาม
อ่ามีสามหาง
ครับปู่
ชอบส่วนตัว ห้าเจ็ดเก้า
ชอบส่วนตัวคือห้าเจ็ดเก้า
อืมแมน แต่ถ้าหากเป็นปูเนี่ย ปูสิบ่ถิ่มจักหางเลยนี่ตัวเต็มเอาเบิดได้สามหางบ่หลายดอก
บ่หลายบ่หลายปู่
สำหรับเลขสามตัวนี่นะ
ครับบ่หลายครับ
อ่าแล้วเราสังเกตว่าเอาคือบ่มีเลขแปดคือว่าเจ็ดกับแปดมาหนึ่งตัวมันบ่
ครับ
เพราะว่าปูมั่นใจแปดมันสิมาล้าง
โอ้แมนครับแมนปูเว้าอยู่เวงหนึ่งเนาะ
อ่า ทวนอีกทีเลขวิ่งสองตัวเจ็ดกับแปดนี่ นะ
ครับ
มาหนึ่งตัวไหม
ครับ
แน่นอน บนล่างเนี่ย
ครับ
แต่ชอบส่วนตัวปูคิดว่า ปูเน้นว่าเจ็ดเจ็ดจะมาบนนะเนี่ย
ครับ
เมื่อเลขสามตัวมันไม่มีแปดมันก็แสดงว่าเจ็ดมาบนปูเน้นบนอีนี้เจ็ดนี่มันบน
ครับ
แบบนี้เลขสองตัวได้
ครับปู
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ประทับตาชอบส่วนตัวไปที่เจ็ดเก้า
ชอบส่วนตัวคือเจ็ดเก้า
ใช่แต่ไม่ได้หมายความว่าเจ็ดสามเจ็ดห้ามันจะไม่มา
ครับ
แต่ก็ ให้หูว่า ปูนิ่นเน้นเลขวิ่งเจ็ดนี่บน
ครับ
ประมาณเลขล่าง
เลขล่าง
แปด อ่าแปดสาม
แปดสาม
แปดห้า
แปดห้า
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
อ่าเห็นบ่ดีบ่ดีมากทั้งสองตัวเลขวิ่งสองตัวมาตัวเนี่ย
ครับ
แยกกันออกมาอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างบนอีกตัวนึงล่างอีกตัวนึง
ครับ
อาจจะเข้าทั้งสองตัวเด้
อืม แจ๋วแล้วปูกันมาสองตัวนี่
แต่ก็ได้ ไม่
รับทรัพย์พุ่นเลย
แต่ก็ได้ว่า แรกๆก็ได้ว่าไว้ว่าถ้าหากใครวิ่งทั้งสองตัวบนล่างเนี้ยได้ว่าไว้อยู่แล้ว
ครับ
มีแต่กินกับเจ้า
ครับ
แต่ว่ามาคลิปนี้ กูได้จำแนกออกมาแบบนี้มันแต่ว่าเจ็ดมันสิมาบน
ครับ
คันเจ็ดมาบนที่แปดไว้ใจก็มีตารางกันตัว
แมนครับปู
อ่าแล้วบัดนี้ปูว่านี่ งวดว่างหัน มันมาท้ายคู่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อ่ามาท้ายคู่ มันก็เลยเป็นที่มาของแปดสามแปดห้าแปดหนึ่งมันสิลงขี้บ่สามารถลองลุ้นกันเบิ่ง
ครับ
สำหรับเลขกลางนี่นะเอาแล้วบนเดี๋ยวบนก็มาคู่คือกันตัวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันสิมาท้ายขี้บ่กันนี่เด้สามห้าเก้าเลขท้ายขี้
โอ้
แล้วเลขหลักสิบทำไมไม่เป็นเลขคู่ล่ะเขาก็มันได้เจ็ดมันชนที่เจ็ด
ครับ
นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มา
อืม
นั่นแหละส่วนเลขปฏิทินที่ปู่ได้เอาให้เบิ่งนั่นก็เป็นอีกเรื่องอีกเคสหนึ่งที่ว่า
ครับ
นำมานำมาเล่าสู่กันฟัง
ครับปู่
มันเป็นมันเป็นเรื่องของปฏิทิน
ครับ
เห็นไหมเขาจะได้เอามาเป็นข้อสงสัยเอาตกลงสิให้เอาตามปฏิทินหรือสิให้เอาตามเลขคำนวณแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ชอบกระจัดขัดกระต้านส่วนปฏิทินก็ดีแต่ปู่ก็สิยืนเลขคำนวณเจ้าของนี่ล่ะโดยเฉพาะโฟกัสไปที่เลขวิ่งสองตัวมาตัว
ครับปู่
ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์มีจะจริงกับดาวไม่สนอยากแต่ไม่ได้ไปท้าใคร
ครับ
นี่แหละถ้าวิ่งสายวิ่งชอบเม็ดเดียวว่ามาเลยเอาเจ็ดไป
เอาเจ็ดไปวิ่ง
แมนณที่นี้เป็นทั้งบนล่างแน่
ครับ
อ่าเป็นทั้งบนล่างแน่เม็ดคันเอาเม็ดเดียวเป็นทั้งบนล่างแน่
ครับ
อ่าแต่ว่าปู่เน้นเจ็ดบน
ครับ
ค่อนข้างมั่นใจว่าหลักสิบมาจ่อยคนแล้ว
อืม ครับปู่
เจ็ดเนี่ยเจ็ดเนี่ยเพราะเมื่อกี้นี่งวดเมื่อกี้นี่ได้เฮ็ดร่องย้อนร่องเบิ่งอ้าวมันชนเก่าอ่ะมันปรากฏว่ามันมาหลักสิบงวดมันนะเก่า
ครับ
งวดนี้มันชนเจ็ดชนที่เจ็ดอะไรตัวแบบต้องมาหลักสิบแท้แน่นอนมาเป็นดอก
ครับปู่
เป็นที่มาก็เลยได้ถ่ายเอกสารส่งให้อ่าบุญนำโชคเบิ่ง
ครับ
ที่นี่อาจจะตรงอาจจะมีอาจจะมีตัวเหมือนกันสำหรับเซียนต่างๆต้องมีเป็นเลขคำนวณ
ครับ
โปรดอย่าได้นำมาเป็นสิ่งที่บ่ต้องให้สิ่งนั้นของเขาเอิ้นว่าบ่ต้องไปซีเรียสกับเลขมันตรงกัน
ครับปู่
ขอให้มัน ขอให้มันเป็นตัวที่ถูกอะมันมันบอกมันบอกขอให้มีตัวถูกแล้วมันบอก
แมนครับปู่แมนครับ
อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าหาก ใครสงสัยเกี่ยวกับเลขวิ่ง ของปู ปูก็สิขอแนะนำว่า ย้อน ไปตรวจสอบมันได้ทุกงวด โดยเฉพาะจุด ใกล้แมทริกของมัน
ครับ
ตรงเลขวิ่งสองตัวนี่แหละ อ่าแล้วก็งวดนี้ก็มาติดตามกันลองเบิ่งว่า
ผมสิล่องเอาไว้อยู่ปู่
บ่แม่น อ่าบ่แม่น บ่แม่นเป็นราคาคุยคือบ่เนาะสมราคาคุยบ่เนาะปฏิว่าเนาะแม่นบ่
ครับย้อนกลับเบิ่งได้เลยของปู่เขาทุกงวดละเลขวิ่ง
อ่า ตรงเลขวิ่งเด้
ครับ
พวกกับตรงที่เลขเลขวิ่งเด้
ครับ
แต่ว่ายอมรับเลขจับคู่งวดสองงวดมานี่งวดบ่หันบ่บ่เข้ากับเพิ่นบ่เอาบักซี
ครับ
บัดนี้งวดนี้ไปว่าเก่าบ่มากก็ลองเบิ่งหน่อยนี่
ครับ
หรือว่าสามเอ่อเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้านี่ มักนำกระจัดบ่มักก็ผ่าน อันนี้ก็เป็นชื่อเป็นแนวทางเนาะให้เราเข้าใจว่าเป็นแนวทาง
ครับ ครับปู่
แต่ปูมั่นใจ วิ่งสองตัวมาตัว ตัวล้านเปอร์เซ็นต์ มีแต่กินกับดาวไม่สนดับเจ็ดกับแปด
อืม มักน้ำแล้วล่ะปู่มักน้ำแล้ว
แต่ มัน แต่มั่นใจ เจ็ดมาบนแน่นอน
เจ็ดมาบน
แน่นอน
ครับ
แต่ถ้านักวิ่ง เจ็ดกับแปดนี่เอามาหนึ่งตัวปู่ ตัวเดียว เอาเจ็ดไปเลย
เอาเจ็ดไปเลย
อ่า เอาเจ็ดไปเลย เมื่อว่ามันจะเข้าบน คือปูมั่นใจป่ะ
ครับ
แต่ถ้าตัวเดียวเนี่ยมันเป็นทั้งบนล่างและเด็กวิ่งนี่ได้
ครับ
แต่ถ้าสองตัว ปูว่า เอาเอาเป็นว่าปูมั่นใจว่าเจ็ดมาบนกันแล้วกัน
โอ้
มั่นใจละ
ครับ
ส่วนมันที่ส่วนมันที่เป็นเจ็ดกับอีหยังนั่นกันเป็นเรื่องที่ ต้อง รอฟังผลประกาศแล้วล่ะแบบนี้
ครับ
เนาะ <laughs> เอาสุดท้ายนี่
ครับปู่ครับ
แบบนี้ ขอสมมติยุติลงไว้ขอไปเวลามาพอสมควร
ครับ
มันไปเบิ่ง นำไปพิจารณาลองเบิ่ง ว่าเลขวิ่งของปูนี่สองตัวมาตัว มันสิแม่นอีหลีบ่
ครับ
ขอให้โชคดีโดยทั่วหน้ากัน
ครับ
เจริญพร
ครับ สาธุครับปู่